ปีที่ผ่านมาเราก็ขยายไป segment ใหม่ๆมากขึ้นนะครับ บุคลากรก็มากขึ้นด้วย เราเองก็อยากได้ออฟฟิศในเมืองสำหรับพนักงานบางกลุ่มที่อาจจะสะดวกเดินทางในเมืองมากกว่า โจทย์หนักของ First Chapter เลยก็คือผมมีพื้นที่อยู่แค่นี้ทำยังไงให้พนักงานทุกคนไม่อึดอัดไม่เบียดก่อนที่เราจะมาทำออฟฟิศใหม่ พื้นที่มันก็ค่อนข้างคับแคบก็ก็ถือว่าเบียดเลยแหละซึ่ง First Chapter ก็ออกแบบมาดีมากนะครับก็ทำให้พื้นที่ออฟฟิศเนี่ยก็โปร่งดูแล้วก็รู้สึกสบายไม่ได้อึดอัดทั้งทั้งที่คนก็เยอะของฝั่งบัญชีเองเนี่ยก็มีแทนที่จะทำผนังทึบเขาก็ทำเป็นเป็นฉากกั้นซึ่งฉากก็ใช้งานได้ด้วยก็คือเขียนเขียนบอร์ดเขียนอะไรได้ครับผมว่าพอทำออฟฟิศใหม่พนักงานก็ดู happy มากขึ้น
และการดีไซน์แบบมี story ที่ให้กับ Thermadez นะคะ เราแปลโจทย์นะคะ Thermadez เนี่ยเป็นบริษัทผู้นำผู้เชี่ยวชาญด้านระบบความเย็น และสังเกตจากโลโก้เขาสิคะ จะเหมือน Marvel Super Hero ในเรื่องของความเย็นโดยเฉพาะเลย เราเลยออกแบบเส้นสายที่เป็นตัวตัดของโลโก้ต่างๆ ที่เป็นตัวอักษรนะคะ มาไว้ที่ลายพื้น วิ่งเข้ามาตั้งแต่ด้านหน้า match กับโลโก้ แล้วก็การเลือกสีสันที่เป็นโลโก้ ซี ไอ ของ Thermadez ค่ะอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ตั้งแต่ด้านนอกเลยให้ดูโดดเด่นนะคะ ก็คือการวางเฟรมอลูมิเนียมด้านนอกจากทางประตูเลยค่ะ ที่เราวางเฉียงเนี่ยให้เหมือนกับตัว M ของโลโก้ลูกค้าทำให้จากภายนอกแล้วเนี่ยดูมี story ตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาข้างในเลยค่ะเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ในศูนย์การค้า ดังนั้นการตกแต่งออฟฟิศที่นี่จึงไม่เหมือน office building ทั่วไป ที่นี่ทำงานเหมือนห้างเลยค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ ไทม์ไลน์ที่จำกัดมากที่ทางอาคารเนี่ยมีให้เพียงแค่หนึ่งเดือน ดังนั้นเราจะต้องทำให้เสร็จตามไทม์ไลน์ที่กำหนดค่ะ
เราก็ต้องยอมรับว่าทางทีมงานหรือทางผมปัจจุบันเนี่ยงานก็แน่นมากอยู่แล้วเราเองก็มีแผนที่จะเอาธุรกิจเข้ามหาชนด้วยนะครับทำให้ภาพลักษณ์ของเราดีขึ้นเราอาจจะมีการสร้างแบรนด์ทำ branding ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สรรหาพนักงานง่ายขึ้นด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยากได้คนที่เราให้แนวทางแล้วเราก็วางใจเขาได้ว่าเออเขาจะทำมาแล้วโอเคเราไม่ต้องปวดหัวครับ First Chapter ก็ผมว่าตอบโจทย์มากเพราะว่าด้วยความที่เขามีประสบการณ์อยู่แล้วทางบริษัทแทบจะไม่ต้องยุ่งอะไรเลยเพราะทาง First Chapter ก็คือช่วยหมดเลยมาอีกทีตอนสุดท้ายก็คือทำเสร็จหมดละจบหมดละผมว่าอันนี้ก็ดีเพราะว่าทำงานเองเราก็ไปโฟกัสกับธุรกิจหลักเราไปสร้างยอดขายไปทำอะไรแล้วตรงนี้เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยก็ขอบคุณ First Chapter มากครับ
ความสบายใจของลูกค้าระหว่างการตกแต่งคือหน้าที่ของเราค่ะ เพราะ First Chapter ดีไซน์แบบ มี Story อยู่ในงบจบในเวลาค่ะ